สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาติดตามนะครับว่าผมจะไปซ่อมเครื่องนะครับ
ครับ
ลูกค้าแจ้งซ่อมมานะครับ ว่าอะไหล่ตัวนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะครับ อันนี้คือชุดลูกดำนะครับ
ชุดลูกดำใช่ไหมครับ
ครับผมต้องไปเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ
โอเค แล้วจะเป็นเครื่องสีถ้ามีสีลูก
เครื่องสีเจ็ดแปดนะครับ ตัวนี้
โอเค
นะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในการ
การซ่อมเครื่องนะครับการ maintenance เครื่องนะครับ
สวิต นะครับของ ของทางพี่ออยนะครับ
ครับผม
ลูกค้าซื้อเครื่องไปนานไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์สิ้นเปลืองเลยนะครับ ทำแล้วก็มีอาการของหมึกเสีย
ใช่ครับหมึกเต็ม
หมึกเสียเต็มนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์มาจนถึงท่อนะครับ
ท่อ
โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกับพี่ออยนะครับ ถึงหน้างานแล้วนะครับผม
นี่ครับมาเจอนะครับ วันนี้เราจะดูอาการนะครับ test เบื้องต้นนะครับ
ดูครับ
เรา test พวก pattern ดูก่อน ดู config ก็ดูกันนะครับว่าเป็นอาการอะไรบ้างนะครับนะครับ ตอนนี้อาการมีเสียงดังนะครับ เครื่องแก๊ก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 นะครับ
สาเหตุมาจากก่อนหน้านี้ลูกค้าแจ้งมามีหมึกหมึกเสียเต็มนะครับ เสียงดัง ให้เทหมึกเสียทิ้งแล้วยังไม่หายนะครับ มีเสียงดัง มีเสียงดังนะครับ
นี่นะครับ อาการนี้นะครับ
นี่อาการนะครับ
อ่าเราดูกันครับ
นี่คืออาการนะครับ ตัวนี้สันนิษฐานอะไรได้บ้างครับพี่ออย
อ่าลองดูชุดดำก่อนครับ
มีชุดดำนะครับ
ชุดดำ
แน่ๆเลยคือคือท่อหมึกเสีย
ท่อนะครับหมึกเสียนะครับ
เต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
นี่นี่ก็จะเต็มแล้วครับ
โอเค อ่าหมึกเสียเต็มทำให้ท่อตันนะครับ
ครับ ครับ
อ่าแน่ๆนะครับ
เดี๋ยวเราดูครับนี่
ดูนะครับ
นะครับ
นี่นะครับ นี่คือสาเหตุของหมึกเสียเต็มนะครับ หมึกเสียเต็มแล้วทำให้หมึก
นี่ ซีนเตะซีนเสีย
สีเสียนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ท่อหมึกท่ออ่าหมึกเสียเต็ม ท่อตัน นะครับ ก็มีเอฟเฟกต์มาถึงชุดลูกดำนะครับ
เดี๋ยว
ก็เนี่ยครับ
ทำการล้าง ท่อใหม่นะครับ
โอเคนี่คืออาการ คร่าวๆที่เราสรุปนะครับ ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมาชมกันตอนล้างเสร็จนะครับ
โอเคนะครับ
ว่าหายไหม นะครับ
ครับผม
อาการนี้แก้ยังไงนะครับ
แก้ยังไงนะครับ
อันเนี้ยสีดำออกมาเงี้ยตัวทีตัวนี้
สีดำนะครับ
ต้องล้างท่อนะครับ
สีดำออกมา
หมึกมันลงไปไม่ได้นะครับ
หมึกลงไป
เพราะท่อจากตัวนี้มันตันนะครับ ตัวนี้เต็ม
อ่า
นะครับ
โอเค เดี๋ยวไปเจอดูอีกทีนึงนะครับ พี่ออยเราจัดการยังไงกับเครื่องตัวนี้นะครับ
ว่ามันตันไหมหมุนดีไหมลองหมุนตัวนี้ดูนะครับ
เราเราสังเกตยังไงครับว่าท่อตันไม่ตัน
หมุนตัวนี้นะครับว่ามัน smooth ไหมครับถ้ามัน smooth อะแสดงว่าไม่ตันครับแล้วมีเสียงแก๊กแก๊กไหมครับนี่
อ๋อ
นะครับมันทำงานครับใช่ครับ
ตัวปั่นนี้ใช่ไหม
มันไม่ติดไม่ขัดอะไรครับ
ก็คือหมุนตรงนี้
ครับผม
ก็เดี๋ยวต้องดูภายใน ดูหมึกทำความสะอาดอีกทีนะครับ อันนี้หมุนดูเพื่ออะไรครับ
เช็คครับว่ามีหมึกไปเกาะหรือว่าหมึกแข็งไหม เป็นเส้นขาวไหมเนี่ย
ชุด ดี วี ใช่ไหมครับ
ใช่คือ housing
ชุด housing
มันต้องไม่เป็นเส้นขาวอ่ะ
ถ้ามีอะไรเกาะมันก็จะมีเส้นสีขาว
แล้วเส้นขาวปุ๊บต้องร่อนต้องร่อนไหน
อืมโอเค ยังไงครับเราก็แกะอุปกรณ์ภายในเข้ามาแล้วนะครับก็ดูท่อนะครับก็
เช็คแล้ว
ก็ตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าไปเลยครับ
ทีเดียวเลยครับ
housing นะครับทีเดียวเลยนะครับ ก็ทำให้แต่ละสีนะครับ ให้ครบทั้งสี่สีเลยนะครับ
ก็เช็ด แอล พี โอ แอล พี เอส
เฮดก็เช็คด้วยนะครับ
ความสะอาดเลย
ได้แกะออกมาเช็คไหม
แกะครับทุกตัวเลย
โอเคขอดูตัวอย่างสักอัน
อ่าเหลือสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสีดำ
แล้วสีดำนะครับ
เห็นป่ะหมึกอหมึก
หมึกอนะครับ
นะครับ
หมึกอเพราะว่ามีโอกาสร่วงไปบัง แอล พี เอช นะครับทำให้เป็นเส้นสีขาว
เห็นป่ะ
โอเคนะครับ แอล พี เอชสกปรกหมึกร่วงนะครับ
เห็นไหม
หมึกร่วงไปบังนะครับมันทำให้เกิดอะไรนะครับ
เป็นเส้นขาวครับเส้นสีขาว
เส้นสีขาวนะครับ เวลาเราถ่ายมาแล้วจะเป็นเส้นสีขาวคมๆที่ตัวเนื้องานนะครับคือถ้าเรา test single หรือถ้าเผื่อหมึกไปบัง แอล พี เอช ทำให้เป็นเส้นสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าหรือเรายกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อเรา test single สีดำมา มันก็จะเป็นเส้นสีขาวพาดพาดเลยนะครับเป็นเส้นคมๆเป็นเส้นขีดสี
เส้นขาวใช่ สีขาวเลยครับ
สีขาวก็มาจากเนี่ยครับ แอล พี เอช สกปรกนะครับ วิธีการทำความสะอาดมีทริคตรงไหนบ้างไหมครับ
ก็ทีนะครับก็เช็ดตรงนี้ให้สะอาดนะครับตรงร่องกลางครับจะเป็นซี่ร่องกลางถ้ามองเห็นนะครับ
ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมก่อนอ่าเห็นละ
นะครับ นะครับใช้เช็ดตรงร่องกลางครับให้สะอาดนะครับร่องกลางคือตัวสอง L ของ แอล พี เอส
อ๋อโอเค เดี๋ยวซูมอีกทีนะครับร่องกลาง
เห็นไหม
อ่ะเห็นแล้วครับ
อ่านะครับ
มันเป็นร่อง
จะมีตะแกรงเล็ก
นะครับ โอเค
ๆครับ
นี่ครับร่องตรงกลางเห็นไหมครับ
ตัวนี้นะครับถ้าไม่ได้เช็ดนะครับถ้าเช็ดแบบลวกๆเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นขาวเหมือนเดิม
โอเค
ครับเห็นเขี้ยวนะครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับ ใส่เข้าไปตรงร่องนี้นะครับ นะครับแล้วก็กดเข้าดันเข้าไปในครับนะครับใช้ตัวนี้ก็ล็อก
อ๋อ
นะครับมันจะขยับไม่ได้แล้ว ถ้าใส่ไม่เข้าหมึกจะแบบมันทะลักตรงนี้นะครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ที่หมึกล้นตรงมาข้างหน้า
ที่หมึกล้นหมึกจะล้นออกมาที่ชุดดำ
อ่าหมึกมาข้างหน้าใช่ครับที่รู้ตรงเนี้ยที่ชุดข้างหน้าเนี้ยหมึกจะกองตรงเนี้ย
อ๋อ
ที่จะเจอกันครับ
ก็คือสาเหตุใส่
ตัวนี้นะครับ
อ่ะดูดูอีกอันหนึ่งนะครับอ่าโอเค
นะครับเที่ยวนี้ครับเห็นว่าเที่ยวนะครับเป็นแง่งๆเงี้ย
เยอะ อ่าครับ
ใส่นะครับ นะครับเข้าประกบให้เข้าร่องนี้ครับเห็นป่ะจะเข้าร่องดีเลย
เดี๋ยวขอ
จะเข้าในล็อกเนี้ย
โอเคเห็นแล้ว
นะครับ
เอาเอาเอานิ้วโป้ง
อ่านะครับ
อ่าครับตรงนี้เข้าร่อง
อ่านะครับ
โอเค
มันจะแน่นครับนะครับ แล้วอีกอีกประเด็นหนึ่งที่หมึกว่าหมึกมันล้นตรงนี้นะครับเป็นเพราะซีลตรงนี้นะครับซีลนี้ อ่าเริ่มสึกนะครับเริ่มไม่ค่อยดีนะครับซีลตรงนี้ซีลตรงนี้นะครับ
อืมซีล
หรือว่าท่อยางที่ขาด หรือว่าซีลตรงนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
ก็ ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของหมึกมาเกาะ
อ่ามามาร่วงตรงนี้จากข้างหน้านะครับ
โอเค พูดง่ายๆถ้าหมึกร่วงมาอยู่ในชุดด้านหน้าเนี้ย
อ่าดูสังเกตพวกนี้ท่อ
ก็จะเป็นท่อพวกเนี้ยท่อพวกเนี้ยพวกเนี้ยซีลพวกนี้
อ่าแล้วซีลอ่า เริ่มไม่ค่อยดีนะครับเริ่มเสื่อมนะ
ครับ ครับ นี่ถึงขั้นตอนการประกอบคืนแล้วนะครับ ตรงไหนที่ต้องเช็ค
ตรงนี้นะครับ
ที่สังเกตนะครับ
ตัวล็อกตัวนี้นะครับ
ครับ
ดูนะครับ ดูเช็คอุปกรณ์ว่าดูตัวเนี้ยเราเอาออกมาได้ยังนะครับ
โอเค
แล้วกรณีเราปิดไว้ก่อนปิดเนี้ยเพื่อให้หมึกมันร่วง
ครับ ครับ
ตอนสุดท้ายมันต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวนั้นหมึกไม่ลงนะครับ
โอเคนี้
แต่ละสีดูทุกสีเลยนะครับ
ทุกสีนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์พวกสาย แอล พี เอส นะครับตัวนี้สายชุด D housing สาย housing นะครับตัวนี้ต้องเสียบให้ครบนะครับหนึ่ง
ครับ
นะครับสี่อันนะครับ
ครับ มีตรงไหนที่ควรระวัง อีกไหมครับ
ที่ควรระวังนะครับ
ก็
ก็ดูพวกนี้ว่าใส่ แอล พี เอส เข้าหรือเปล่านะครับโยกดูนะครับ นะครับมันต้องโยกขึ้นได้สุดนะลงสุด แอล พี เอส นะครับสังเกตดีๆครับ
ข้อควรระวัง
ถ้ามันแน่นถ้ามันแน่นหรือมันขัดขัดไม่ใช่นะครับใส่ผิดละผิดร่องนะครับ
ก็จะมีวิธีการตรวจสอบนะครับ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วประกอบคืน การตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ข้อควรระวังนะครับ
แล้วก็ไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งครับ เนี่ยมันหลุด
ครับ
ใส่ยังไงนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้ด้านในนะครับ นี่ท่อล็อกนี่นะครับต้องมันต้องพับอย่างนี้นะครับ
พอหรอ
ไม่ได้แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะครับ ลงได้เหมือนกันแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เนี่ยจะค้าง
โอเค
หรือปิดฝาหน้าไม่ได้แล้วต้องแบบนี้นะครับ
ครับ
ต้องพับได้
ก็น็อตตรงน็อตตรงรูนะครับ ก็แสดงว่าเข้าล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็มาประกอบคืนครับ
อ่านะครับ
กรณีหมึกเสียเต็ม
กรณีครับหมึกเสียนะครับถังหมึกเสียเต็มนะครับ
ครับ
ให้มาดูตัวนี้ด้วยนะครับ เบดเบลนะครับ
เร็ว
หมุนดูนะครับ หมุนดู
หมุนดูฝั่งฝั่งนี้
นี่ครับ หมุนไว้นี้นะครับ มันมันต้องออกนี้นะครับรูออก
อ๋อแล้วต้องเดิน
ครับ
หมุนได้
หมุนได้คล่องนะครับ
คล่องมือ ไม่มีไม่มีเสียงดัง
smooth นะครับ ไม่มีเสียงดัง smooth นะครับ
smooth นะครับ
อ่านะครับ แล้วดู
อีก อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ถ้าหมึกเสียเต็มแล้วมีเสียงดังอยู่ประมาณเนี้ย หรือดังช่วงประมาณเนี้ย ก็สันนิษฐานว่า bed belt อาจจะมี
ใช่ ครับ
อาจจะมี
อาจจะมีหมึกนะครับ
ตัวหมึก ไปตัน
ใช่
ตัวนี้เสียนะครับ ก็อีกอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ
พิสิทธิ์ก็ไม่ลงเหรอ
หลังจาก maintenance เครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดดำเรียบร้อยทำความสะอาดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเท config ออกมานะครับ ตรงนี้ภาพเรียบร้อยนะครับอันนี้หลังทำ
ตอนนี้ นี่ดู
อันนี้ก่อนทำนะครับ ก่อนทำนะครับหมึกเสียเต็มนะครับทำรั่วนะครับโอเคนี่หลังทำนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ไม่กงยูมีไอจีแล้วนะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
กงยู
ครับ
กงยูออฟฟิเชียล
ดูเผ็ดไหม
โอเค ตรงนี้ลูกค้า
แสนสอง
ใช้ไปแล้ว แสนกว่าแผ่นนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับมันฉะนั้นอีกชุดนี้ก็น่าจะได้ยาวๆเลยนะครับ
โอ้หลายเดือนนะ เป็นปี
โอเค เรียบร้อยครับผมวันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจเรานะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ผมกับพี่ออยนะครับออก พามาดูบรรยากาศในการ service วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับ อ่าหมึกเสียนะครับ หมึกเสียเต็มมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างต่อเครื่องนะครับก็จะมีท่อตันนะครับรางหมึกนะครับก็หมึกรั่วนะครับแล้วก็ อ่า dump อ่าหมึกมาออก็คือ dump เขาเรียกอะไร dump ไส้แตก นะครับหรือ dump รั่วนะครับหมึกมาออตรงหน้าผิว dump นะครับ ทีนี้วันนี้ก็ได้ trick มานะครับ พอเรามาทำความสะอาดหรือ maintenance เนี่ยก็ได้ trick การใส่ อ่า ใส่ท่อหมึกนะครับวิธีใส่แล้วก็ตรวจสอบยังไงว่ามันเข้าล็อกไหมนะครับ แล้วก็วิธีการถอด แอล พี เอช แล้วก็มาทำความสะอาด แอล พี เอช ที่ถูกต้องนะครับ ที่พวกผมทำอยู่นะครับทำแบบไหนนะครับก็ได้ trick ตรงนี้มานะครับแล้วก็วิธีใส่ท่อหมึก
การใส่
อ่าใส่รางแล้วก็ใส่ท่อเข้าประกอบกับตัวสล็อตของมันนะครับตัวท่อของมันวิธีใส่แล้วก็เช็คยังไงว่าใส่สนิทไหมนะครับถอดออกมาแล้วก็ใส่คืน เรียบร้อยไหมวิธีเช็คตรวจสอบ trick วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับของเครื่องสีนะครับวันนี้นะครับมาหนึ่ง job ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ภายในเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี วี Housing แอล พี เอช นะครับท่อหมึกนะครับรางหมึกนะครับทุกอย่างนะครับวันนี้ครบครันความรู้นะครับวันนี้ ผมกับพี่ออยนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับก็วันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับผมแล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะครับจะเอาความรู้ใหม่ๆนะครับที่หน้างานเป็นยังไงอันนี้หน้างานจริงนะครับหน้างานจริงนะครับ แล้วก็มาแก้ไขจริงนะครับเครื่องของเราเองนะครับที่เรา ขายลูกค้าไปแล้วก็ maintenance นะครับจากทีมงานคุณภาพนะครับพี่ออยนะครับวันนี้นะครับผมกับพี่ออยนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไอ้จะพูดอะไรด้วย <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม